ผมโสดครับ
เอ้า
น้องกูกูกูสวยเลย กูกูว่าบุ้งด้วยขึ้นขึ้นเลย กูก้อนหมดเลย
ได้เจ็บตะลินได้ สิบเก้าเหรอ
ไอ้คิวที่ยี่สิบเก้า
ตอนนี้ถึงคิวเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ถึงคิวที่เจ็ดยี่สิบเก้า
ตอนนี้คิวไหนนะ
คิวเจ็ดตอนนี้คิวได้คิวเก้าเลย
สุดยอดบอยแล้วนี่คนเต็ม
หนูเริ่มจะไม่หิวแล้วแหละถ้ากินเอแคร์หมดเนี่ย
เอ้ยไม่ต้องกินแล้ว
อ่า
อ้วน
ไม่กินก็ได้
ทำไมต้องร้องอ่ะ
รักพี่บี เมื่อไหร่จะมาหานี่ พี่บีคิดถึง
ว่าไง
มาหามาหาหนูสิ
เฮ้ย
ไหนบอกจะมาหาไงพี่บี ฮกแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ฮกฮกแล้ว
ไม่ต้องเดี๋ยวไปหาเอง
ไม่ต้องเดี๋ยวไปหาเองเก้าศูนย์เลขใบเงินที่ครูเก็บไว้ใช่ ถูกกันเปล่า วันนี้ไปถ่ายงานมานะคะ
ใบนั้นหนูเอาไปไหนละ
ไม่นั้นพี่เนใช้หรือเปล่าพี่เนเอาใช้ไปเล่นหวยหรือเปล่า
ฮะ เออใบนั้นอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ
อะไรแล้ว พี่โน้ตสวัสดีครับ มาหาแล้วไม่ใช่หรอ อ้าวพี่พี่บอยเมื่อเช้า
ไม่ไปหา
อ้าวมาหาแล้วอ้าว อ้าว
มั่วแล้ว
อ้าว
ไม่ต้องงั้นมาบ้ง ทิ้งปุ้ม ไอ้ได้คิดทำไม
จริงเปล่า
ทิ้งทิ้งหนู
จริงเปล่าพี่วีจริงเปล่า พี่โน้ตสวัสดีครับ
ไอ้ ใจเย็นคนเรามันทำไมไม่เป็นจริงอะมันอยู่เต็มตีนดู
อ่า
ไม่มีไรแต่มันรูปลับมันคง
อืม พี่บี อ้าวคนเลิกรักอะเลิกรักอะ
เลิกรัก
พี่บอยเลิกรักอะ
ไม่เลย
ไม่เลยไม่เลย
ไม่เลยนี่หกห้านี่นี่เข้านี่
อ๋อ
สถานที่มันคุ้นๆว่ะ
คุณคุณเปล่าพี่บอย
ไม่เคยมานอนไอ้สัส
นะล่ะ
พี่จอยอยู่ไหนครับพี่จอยอยู่เดอะมอลล์กับแม่ครับทิ้งหนูป๊อกแป๊กบอก พี่นิวบอกทิ้งหนูป๊อกแป๊ก พี่สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าครูสวัสดีครับ พูดชื่อหน่อย
หน่อย
หน่อย หน่อยเหรอ
ใช่เขาบอกพูดชื่อหน่อยหน่อย
อ่ะหน่อยอ่ะ ไม่กล้าทักครูเบียร์เห็นที่เดอะมอลล์ยังยังยังไม่ได้ไป <laughs> ยังไม่ได้ไปเลยตัวเอง
วันไหนอะ
ครูสามารถขอบคุณครับ
วันก่อนเปล่า
วันก่อนเนาะก่อนนู่นๆอ่ะนะที่เราจะไปกินชาบูกับพี่แคมมานะ
เดินลอยลอยลอย
สวัสดีครับพี่ธีรพี่ธีรพล
แล้วที่พ้นพรำประชิดสังสรรค์บรังไหม
พูดพูดไทยแน่ หนูร้องเพลงอะไรแล้วเมื่อคืนที่ร้องให้พี่
เจอเธอกันแน่
ใช่เอ้ ยแมนโพพูเลอร์คือมารอแสนรอใช่ไหม
วางกล้องดีบังกระจก
โดนดุแล้วเห็นไหม
บังกระจกพี่มอง
คำแพ
จบเลย
ง แมนโพพูเลอร์คือมารอแสนรอ
อืมแมงกินนานๆก็เค็มเหมือนกันนะเนี่ย
มีเมกยามีได้หักคา
ชอบไม่ใช่เหรอเค็ม
ใช่แต่ผมกินไม่รู้สึกแล้วว่าเค็ม
ครูถูกหวยไหมให้หวยไปห้า แต่ไม่ได้ซื้อค่ะซื้อสี่สาม สวัสดีสวัสดีครับ ส่วนครูไปแล้วฝากหอมแก้มในเงินด้วยครับอ่ะพี่นิวบอก พี่ต้องหอมเองแล้วเลย
ได้เหรอ
สวัสดีค่ะคุณสวัสดีครับขอกำลังใจการเรียนหน่อยสู้ๆนะตั้งใจเรียนนะคะ คัน พูดใต้ให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าพื้อแล้วเหรอ เหรอ ยากอยู่ยากอยู่
ลุงครับกินแมงไหม
อืมนี่ไปกดอะไร
มองไม่เห็นผมอะมืด
อุ้ยรอแล้วอุ้ยรอ รออุ้ยรออุ้ยกัดปากอุ้ยกัดปากกัดปากแลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วย เล่นลิ้นเล่นลิ้น
<laughs>
บ้า
พูดอะไรก็ทำตามหมดเนาะ เนอะ
นะ
หอมหัวหอมหัว ไม่ทำแล้วล่ะ อารมณ์จักรแลอารมณ์จักรแล
อ่า
แป๊กมองสาวตลอดยี่สิบสี่เลยนะเออเขาบอกเมียคนใช่มั่นแล้วแป๊ก ขาดไม่ได้แป๊กอกหัก
ออกกัน
ออกมาครับ
อกหักจากเมียเขา
ซื้อใบบัวบกมา
ซื้อใบบัวบกมาให้แป๊กด้วยนะ
ซื้อน้ำใบบัวบก
ซื้อน้ำใบบัวบกมาให้แป๊กด้วยน่าสงสารแล้วเรา เมื่อคืนก็นอนแบบนอนช้ำใจ
นอนคนเดียว นอนแบบนอนคนเดียวด้วย
เออ
คือเออจะมีพี่นอนนอนข้างๆเป็นเพื่อนก็คือแบบเออได้ได้อบอุ่นไปแต่นี่พอตื่นมาอ้าวชิบหายพี่หายพี่ผมศูนย์โอ้พี่ผมหายครับทุกคน
ถามสัมภาษณ์ดิไปสัมภาษณ์ดิ
สองสองวันแล้วสองวันแล้ว
อะไรชมอะไรแล้ว
สองสองวันแล้ว วันแรกไปอาเพกร้อยเจ็ด
อ่า
วันสองน่าจะไปรามหกห้า
อ่า
เดี๋ยวอีกวันน่าจะไปรังสิตอ่ะ
อ๋อ
มึงเลยนะไอ้มึงอะไรสิ มึงจะเก่งกันแต่เบื่อหรือวะ
ไปนี่ ทูบีทูบีนวดนี่ <laughs> ทูบีนวดเข้าไปหนึ่ง
นี่อะไรไทยอะไรไทยไทยน้ำทิพย์ ไทยน้ำทิพย์อ๋อนะไทยน้ำทิพย์โคดิงานผลิตโคดิ
ไม่เขาเอาเขาผลิตโค้กด้วยหรือเปล่าแล้วก็ทีนี้เขาก็มาย่อยเป็น
นั่นนะเขา
อืม
มันเป็นของโค้กกันแหละแต่เขามาย่อยเป็นแบรนด์น้ำไง
อืมไทยน้ำทิพย์ก็นั่นโคโคล่า
ถ้าถ้าเอาน้ำเปล่าเป็นน้ำโค้กมันก็เป็นสีขาวไงมันก็เป็นโค้กไม่ได้นึกออกไหม
ครับ
โอ้
เก่ง
ที่อย่างไรเลยก็
อืม
นี่บัดดี้เมนชั่น
อืม
รายเดือนสามสามพันเก้า
รายเดือนสามพันเก้า
เออมาแล้ว
รายวันสามร้อยเก้าสิบเก้า
เดี๋ยวลองเปิดลองเปิดโทรศัพท์ที่เข้า ไวไฟ ได้เปล่า
โอ้เนี่ยมันเชื่อมให้พอดีเลย
ดีลาวว่าดีนวด
เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่กกไก่ตลาดเมื่อกี้ที่เราไปเดินมา Wi-Fi ผมเชื่อมฟรีตลอดเลยนะ
อ้าว
เพราะว่าพี่บอยยืมไปตอนนั้นโทรศัพท์ผมอะ
เอา
อ๋อเหรอ
ใช่
เรียบเยี่ยมคู่เราครับ
ไม่กลัวถ้าแกพาโทรศัพท์แกไปเวลาแกเหมือนเหตุการณ์เมื่อคืนถ้าแกไปอะคือถ้าอีกคนโทรมาก็จบเลย
ใช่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 
คือผมต้องรับหน้าให้ตลอดอะ
อืม
ก็เลยทิ้งโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เอาโทรศัพท์ผมไปเท
แล้วก็เหมือนเหมือนบอกว่านอนแล้วใช่ไหมค้างสายใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็เอาโทรศัพท์ผมไปเทน
อ๋อ
ครับครับเลยต่างกันเดมอน
ไปไหนกัน ไปหากิน
โรงพยาบาล
อยากมีคนเคียงคู่
ไม่ไม่ถึงกี่ไม่
ดู
ไม่ถึงสิ
ไม่ถึงเบื่อ
ไม่ถึงที่แต่ละหมอไม่
ควงแขนไปกิน
ลง
อ่ะ
ชาบู
ไปว่านำกับไหม
นั่น
ไปใส่ก็ใส่เสื้อโค
ผมอยู่ไปวันดาว
บอกเพิ่นในหูในท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกัน
ข้างหน้าอยู่นะครับ
เลขออกยังบ่ออกเนาะ ออกเก้าศูนย์แล้ววะ
ฮะ ก้าวหน้าก้าวหลัง เออใบนั้นไงชุดเก้า
โอ้ย
คันคอ ชิบหายแล้วกินแมงไป
อืม ตัวกินไหม
อร่อย
อร่อย
ดิกตอร์เบียร์
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด น่ารักขอบคุณค่ะสวยจะไปไหน ไปหากิน
ไม่บอก
แอนนา อเล็กซานเดอร์ ทางเขาเดินมา
นั่นมันอยู่เนี่ย
ไปเลยไปเลย
ข้างผ่านไหมหรอ
นู่นมันน่ะมันน่ะนี่เดี๋ยวนะที่มันหลดออกไหมไหม
อ่า
เป็นที่ต่อที่พูดมันได้อยู่ตรงนั้น
เออ ใช่ไหมข้างผ่าน
อะไรอ่ะ
ทางเข้าทางทางลัดทางหลังเข้าทางหลัง
ข้างหลังเดอะมอลล์
เดี๋ยวบอก
เนี่ย
ไปเลยไป เฮ้ย
เนี่ย
นู่นนู่นไปเลยไปเลยข้างหน้านู่นนู่นที่รถพูดมันได้เข้าไปไหม
อ๋อ
ใช่ไหมเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ไม่อะเดอะมอลล์ บางกะปุ
เคยบางเคย
บางเคย
บางเคยคิมบางเคยหอมบางเคยหวาน
เคย เคยปูน เคยปูน
บางเคยบางเคยพ้อง
เคยฟอง
ลิซ่าเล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 
อันนี้มันเคยปูน
นี่เล่นรักเลยน้องเอ้ยน้องน้องน่ารัก
เข้ามาหน่อยเลย ลากแล้วเนาะ เด็กออกเวลาเปิดขายบัตร stream มาสันแมนค่ะศูนย์เก้าศูนย์เก้าใครซื้อบัตร stream ครั้งนี้นะคะบอกเลยว่าอุ้ย เขาแบบส่งคร่าวๆมาให้หนูดูอ่ะ โอ้ขนลุกมาก
ปวดขี้
ปวดขี้
แป๊ก ว่าแป๊กแบบแบบ
ชิงเล่นนะ
แป๊กไม่มันไม่ได้ปวดขี้แต่แบบมันคือเรื่องจริงว่า โหพี่หนึ่งจัดหนักมากจัดเต็มมากเพราะ มีลำ
อืม
มีลำในซึ่งเป็นหนูกับพี่ต้องลำ เขานึกออกไหม
ลำจะดาวลำจะดาว
พี่นี่ร่ำเลยนะ
ใช่
พี่นี่ร่ำเลย
จะบอกว่าแล้วเพลงลำมันคือแบบ
อย่าบอกเขาอย่าบอกอย่าบอก
อือหือ อุ๊ย
เล่นนั่งลุงอะนะ
ไม่บอกดีกว่า
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสาย
แต่ก็นี่ถ้าโควิดหมดนะ
ซื้อแล้วขอบคุณครับ ซื้อบัตรได้ที่เพจจุดเริ่มต้นนะ
นี่เลย รัน
ไหนหัว
งานผ้าจ้ะ
ถูกเด็กบ่
หัวเนี่ยกดตักดิ้น
ดากหมาอย่าง
นั่งก่อนสิ้น
อืมอ๋อ
ที่ร้องเพลงน้องๆนี่
บ่ถือ
ไม่มองไม่มา
แบม ซื้อบัตร stream ที่ไหนคะ
นี่ร้านนี้นี่
ด้วยของนี้
อืมเอฟซี
ซื้อบัตร stream ที่เพจจุดเริ่มต้นใช่ไหม
อยู่ทุกคืนนี่
เพจจุดเริ่มต้นนะคะจุดเริ่มต้น อี พี สองนะคะอยากจะบอกว่า หืมหืมแน่นอน
มันเป็นร้านข้าวใช่ไหมแบบ
ร้านเหล้านี่แหละ
เซอร์ไพรส์เยอะแยะ
อืม
ไปกินข้าวด้วยกันแต่ร้านเหล้านี่แหละ
ไม่ทันแล้วครู เรียกแพลวนะคะสวัสดีค่ะคุณค่ะ
บรรยากาศเหมือนร้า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 นข้าว
ซื้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะ มีแขกรับเชิญพร้อมใช่
อืม
กำนันอยู่ไหน อยู่ไหน
กำนันมาดูอ่ะ
กำนันดูเนี่ยเพิ่งเข้ามาดูเมื่อกี้
อยู่เดอะมอย
บอกนี่กำลังจะ
เนี่ยถึงครัวทักษิณแล้ว
ถึงร้านแล้วนะ เออถึงวันละสี่แล้ว
ตะวันนา
ถึงตะวันนาแล้วสวยจัง
สวยจังสาวนั้น
ใช่เสื้อต้มอ่ะ
มาพี่จอยดิซื้อแล้วค่ะผมรับพร้อมแล้วซื้อบัตรแล้วขอบคุณความเสียดาย เขามีเซอร์ไพรส์สองคนหรืออาจจะสามก็ได้หรืออาจจะสี่จะห้าจะหกก็ได้นะคะ
ผมโสดครับ
เอา
น้องมันสวยสวยเลย ฮัลโหลกูกูว่าบุ้งด้วยขึ้นขึ้นเลย
ในหัวสดแล้วหนึ่ง
ไม่แกล้งพวกนี้ เปิดกระจกหลังแล้วก็ แล้วก็เด็กนั่งกินหมูกระทะอยู่เต็มเลยแล้วก็บอกว่าผมโสดครับแล้วก็เปิดกระจกหลังแล้วก็ล็อกไว้ คันนู้นจะออก